ขอกราบสวัสดีครับผมที่เข้ามาอยู่กับช่องคนเดิมคนดีนะครับผมปะกดนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับผม <laughs> จะรีบหน่อย แต่ถ้าเจอก็ผมจะเรียกว่าซีเลงซีล้อซีริวซีเลียง เขาจะมาซีเลงใส่ผมไม่ได้นะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมกำลังมีไฟการทำคลิป เป็นยูทูบเบอร์นะครับผม ใช่แล้วยูทูบเบอร์นี่มันสนุกจริงนะครับ เฮ้ยอาแลนหนึ่งชิ้นสวยงาม เสร็จก็เต็ม เสร็จก็ต่อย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  ประตูล็อกจ้า ขึ้นเลยจ้าจ้าประตูล็อกจ้า โอเคเอาผมฟู่ ไปไปไป อันนี้ก็ อี พี สี่นะผมนะผมที่ผมมาเล่นเกมผีอะไรแบบนี้นะผม โอเคห้องนี้แรกไม่มีนะผมเจอเจอโอ้โหโดนเด่นนี้เลยพี่ชอบไอ้น้องเด่นเงี้ย ไหวชิว ได้มาได้มาสองชิ้นสองหน่วยนะครับผม ว้าวได้มาส่องหน่อยครับพี่ครับพี่ชาย เปิดมาเจสวยหนึ่งชิ้น เคโล่งไม่มีอะไรนะผมปะโกโกโก ยาวๆครับผมยาวๆ <laughs> อันนี้มียาห้องนี้มียาผมเตรียมก่อนเลย เปิดประตูนี้มาเจอปะ ไม่มีของนะครับผมเนาะ ถ้ามีก็จะเห็นเลยแบบคือเป็นแท่งเลยแท่งอันนี้ผมแท่งไฟนะผมแท่งเออโดนโดนโดนผีอ้ำโดนผีอ้ำโดนผีอ้ำ โดนผีอ้ำโอเคผมหลบได้ผมเอาผมเอาเลือดก่อนเลยครับเนี่ยเฮ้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 ย เอาเลือดเอาเลือดก่อน โอ้ยเกือบตาย โอ้โหโหรอบนี้ผมแบบคือรอดยากอะตอนเนี้ย โดนโดนสุดต่อสุดต่อครับเขาจ้องจะเล่นคุณนะผม เขาจ้องจะเล่นคุณนะผมคลิปนี้คงน่าจะดังไวๆแน่ๆดูทรงแล้ว ใช่เขาจ้องจะเล่นกับผมคนเดียวนะผมแบบเขาเขาเป็นห่วงผมอะไรเงี้ยแบบกลัวผมมีชู้อะไรเงี้ยอืม ผมมานี่ผมมาเปิดห้องห้องนี้นะผม โอเคเอาให้เต็มก่อนโอเคสวย ปะ สวยเลยสวยเลยผมก็เช็คไปเรื่อยนะผมเรื่อยเปื่อย ก็ไม่มีอะไรโอเคนะผม โอเคนะผมก็มาถึงห้องน้ำแล้วนะผมนะ ห้องน้ำผมมียังไม่มีเลยเลย มีก้อนอะไรไหมก้อนที่เก็บไอเทมอะไรเงี้ยไม่มีเนาะคิดปะปะ สามสามสี่ เอส สามสามทับแปด โอเคถึงเวลาจะมาห้องนี้แล้วผมนะ ห้องที่ ดวลกัน ว่าจะมีของหรือไม่มีครับ
ไปดูที่เขาทำอะไรนะไป
เมื่อกี้ก็ขอขออภัยนะผมมีคนมาแทรกนะผมโอเคผมมา มาเล่นกันต่อนะครับผม โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยโผล่มาประเตี๋ยวเลยเฮ้ยผมหมดง่ายไม่ใช่หรอแต่มันโผล่ประเตี๋ยวเลยเนี่ย โอเคซ้ายขวา ลงจง <laughs> ซ้ายขวาลงจง โอเคลงจงสวยปะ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 ไม่มีแล้วนี่หว่าโอเคผมกลับเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะโอเคอ้าวเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะอ้าวเฮ้ยสบายดีหรือไม่สบายดีหรือเปล่าเฮ้ยอะไรกันนะพระเจ้าจอร์จใครกันน่ะที่ผลักฉันลงมาข้างล่างอ่ะเฮ้ยว่าไงยังไม่เจอกันนานเลยนะพ่อหนุ่มน้อยซาซุซ่าซุซ่าเฮ้ยหน้าของแกนั่นน่ะมันเหมือนใครทุกคนหนึ่งที่อยู่ในรูปภาพนี้เฮ้ยไปหายไปไหนเร็ว